เราเนี่ยจะเป็น บุคคลระดับพุทธะระดับไหนที่เราอยากจะเป็นนะ พุทธะเนี่ยที่จะเป็นได้เนี่ยระดับหนึ่งก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยบำเพ็ญบารมีอย่างตอนเนี้ยที่เห็นเลยก็คือสี่อสงไขยยิ่งด้วยแสนมหากัป รองลงมาก็เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า ก็ลดลงมาเหลือเท่าไหร่ สองอสงไขยยิ่งด้วยแสนมหากัป รองลงมาก็เป็นพระอัครสาวก นะก็คือ หนึ่งอสงไขย ยิ่งด้วยแสนมหากัปแล้วก็รองลงมาก็เป็น มหาสาวกก็คือ100,000มหากัป นะงั้นอันนี้เนี่ยเป็นระดับพุทธะแต่อย่างของเราเนี่ยถ้าเราเป็นปกติสาวกเนี่ยเราสามารถ บำเพ็ญบารมีอาจจะไม่ต้องถึงขนาดนี้ก็ได้แต่ท่านเหล่านั้นทั้งสี่คือผู้ที่ปรารถนาที่อยากจะเป็นพระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระมหาสาวกพระอัครสาวกอย่างเช่นพระสารีบุตรพระมหาโมคคัลลานะพระมหาสาวกก็คืออย่างเช่นอสีติ นะ ทั้งหลาย คราวนี้เราก็จะต้องมาดูอีกว่า เคยได้ยินใช่ไหมว่าบัวสี่เหล่า เราจะเป็นบัวเหล่าไหนนะ เพราะว่าเป็นการวิเคราะห์ตัวเองเพื่อที่จะให้รู้ฐานะนะคำว่าบัวสี่เหล่าเนี่ยก็จะมีคำว่าอุคติตันยู นะบุคคลเหล่านี้ ฟังธรรมนะเป็นเพียงแค่ไม่ทันจบพระคาถา เพราะสะสมบารมีมามากเนี่ยก็สามารถที่จะบรรลุธรรมได้นะ ในเรื่องในพุทธกาลก็มีเยอะแยะนะ ที่เป็นผู้ที่บรรลุไวเพียง ฟังไม่ทันจบพระคาถาเนี่ย หรือ วิปจิตัญญูเนี่ยก็จะเป็นบุคคลที่จะต้องฟังแล้วก็มีฟังภาคขยายมีการอธิบายให้พิสดารขึ้น ก็จะเรียกได้ว่า สามารถที่จะบรรลุได้นะซึ่งสองบุคคลเนี่ย ทั้งสองอย่างเนี่ยตามคัมภีร์บอกว่าในยุคนี้ไม่มีแล้วมีในยุคแรกๆไม่เกิน 1,000 ปียุคที่ได้มีบุญบารมีขนาดไปเจอพระพุทธเจ้านะ งั้นใครที่บอกว่าอยากจะฟังธรรมและบรรลุเนี่ยก็ต้องประเมินตัวเองว่า เราเนี่ยฟังมากี่ปีแล้วเราบรรลุแล้วหรือยังถ้าไม่บรรลุนี่แสดงว่าไม่ใช่บุคคลสองประเภทนี้แน่นอน ประเภทที่ สามนะก็จะเป็นเขาเรียกว่าเนยยะบุคคลเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นบุคคลที่จะต้องฟังธรรมในภาคพิสดาร และก็น้อมนำมาปฏิบัติ อย่างเอาจริงเอาจัง ก็จะสามารถบรรลุได้ในชาตินี้ นะ และบุคคลประเภทที่สี่ก็คือ ปทปรมะก็คือปฏิบัติอย่างไร ก็ไม่สามารถที่จะบรรลุได้ในชาตินี้นะแต่ก็สะสมเป็นอัธยาศัย นะ ส่งผลต่อไปชาติต่อไปได้นะ เราอยากจะเป็นบุคคลประเภทไหนตอนนี้เหลืออยู่3กับ4ฮะ3ใช่ไหมสาธุขอให้สมปรารถนาเนาะเพราะว่าเราเนี่ยตอนเนี้ยเราสามารถเป็นบุคคลเป็นเนยยะบุคคลได้ถ้าเราฟังธรรมศึกษา อย่างภาคพิสดารต้องละเอียดลึกซึ้งไม่ใช่ศึกษาแบบผิวเผินด้วยแล้วก็นำมาปฏิบัติอย่างเป็นขั้นเป็นตอนเพราะบุญบารมีเราเนี่ยไม่ใช่ประเภทแบบฟังนิดฟังหน่อยทำนิดทำหน่อยน้อยๆแล้วสำเร็จได้คนเหล่านั้นเนี่ย เขาเหนื่อยมามากท่านเหนื่อยมามากแล้วนะแล้วก็ทำมาไม่รู้เท่าไหร่ที่ว่าจะไปบรรลุต่อหน้าพระพุทธเจ้าเนี่ยก็ต้องปฏิบัติถึงสังขารุเบกขาญาณแล้วก็หยุดไว้ แล้วก็อธิษฐานว่าขอให้ได้กลับไป บรรลุต่อหน้าอย่างเช่นตอนเนี้ยยุคนี้เราก็จะต้องบอกว่าพระพุทธเจ้าองค์ต่อไปก็คือพระศรีอาน งั้นเราก็จะต้องบอกว่าเนี่ยถ้าเราอยากจะไปบรรลุต่อหน้าพระศรีอานไม่ใช่ทำบุญใส่บาตรแล้วก็อธิษฐาน นะ อธิษฐานเฉยๆอ่ะ ได้แต่ถ้าไม่ปฏิบัติอธิษฐานแล้วไม่ทำจะได้ไหม ไม่ได้นะ งั้นเราต้องเป็นบุคคลที่อธิษฐานสำคัญมากใส่บาตรทำบุญสมาทานศีลนั่งสมาธิ อธิษฐานหมดเลยว่าขอให้ ได้ ไปบรรลุต่อหน้าพระศรีอานโดยการฟังธรรม แต่อธิษฐานเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ขยันทำทานรักษาศีลเจริญภาวนาแล้วก็เจริญวิปัสสนาจนกระทั่งให้ถึงสังขารุเบกขาญาณแล้วหยุดไว้อย่างนี้ เป็นไปได้ว่าจบชาตินี้แล้วก็ไปต่อได้ <laughs> นะก็ขอให้พวกเราเนี่ยตระหนักในประเด็นนี้นะแล้วก็เห็นถึงปัญญาตรัสรู้ที่ยิ่งใหญ่ที่ได้มาจาก การฝึกตนเองอย่างเป็นขั้นเป็นตอนแล้วก็ฝึกซ้ำแล้วซ้ำเล่าด้วยความมุ่งมั่นศรัทธาที่ยิ่งใหญ่ระดับต่างๆตั้งแต่ระดับพระพุทธเจ้าระดับพระปัจเจกพุทธเจ้า ระดับพระมหาสาวก พระอัครสาวก จนกระทั่งถึงพวกเราเนี่ยที่จะเป็นเนยยะที่จะเป็น ปกติสาวกทั้งหลายนะก็ให้เราเนี่ยสามารถได้ใช้ปัญญาตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าแล้วก็บำเพ็ญบารมีจนเป็นเนยยะบุคคลสามารถเห็นธรรมตามความเป็นจริงแล้วก็หลุดพ้นได้ในชาตินี้กันทุกๆคนทุกๆท่านเทอญ